ฮาจิชาคุซามะ เป็นหนึ่งในตำนานเมืองของประเทศญี่ปุ่น พร้อมกับเรื่องเล่าขานถึงผู้หญิงผมยาวร่างสูงเกินคนปกติในชุดเดรสสีขาวกับหมวกฟางใบใหญ่ ลักษณะของฮาจิชาคุซามะ บ้างก็ว่าเป็นผู้หญิงผมยาวสีดำสนิท รูปร่างผอมบาง เหมือนเธอมีเพียงแค่หนังหุ้มกระดูก เธอมีรอยยิ้มที่สยดสยองและบิดเบี้ยว พร้อมกับส่วนสูงกว่า แปด ฟุต หรือประมาณ สองร้อยสี่สิบสี่ เซนติเมตร ว่ากันว่าฮาจิชาคุซามะมักปรากฏตัวโดยสวมชุดเดรสยาวสีขาว และหมวกฟางใบใหญ่ ที่เชื่อกันว่าเป็นชุดที่เธอสวมก่อนที่เธอจะเสียชีวิต ฮาชิชาคุซามะมักจะเปล่งเสียงประหลาดน้ำเสียงทุ้มลึกว่า เธอมักจะส่งเสียงประมาณสามครั้งเวลาเข้าใกล้เหยื่อ โดยมักดังอยู่บริเวณด้านนอกเช่น หน้าต่างห้องนอน หรือหลังกำแพง เป็นต้น ทำให้เหยื่อรู้สึกหวาดกลัว สับสน หรือคลื่นไส้ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ไปเยี่ยมญาติและได้พบกับฮาจิชาคุซามะ เขาเล่าสิ่งแปลกประหลาดที่ได้เห็นกับญาติผู้ใหญ่ พวกเขาตื่นตระหนกกับสิ่งที่ได้ฟังเป็นอย่างมาก และพยายามทำทุกวิถีทางที่จะปกป้องเด็กหนุ่มให้หลุดพ้นจากการคุกคาม ในระหว่างการทำพิธีกรรมเพื่อขับไล่ฮาชิชาคุซามะ ผีตนนี้ได้พยายามหลอกล่อให้เด็กหนุ่มเปิดประตูห้องด้วยการเลียนเสียงญาติของเขาในตอนกลางคืน และในเวลาเช้าเขาได้มาเล่าสิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นให้ญาติๆฟัง แต่ญาติทุกคนก็ยืนยันว่าไม่มีใครมาเรียกเขาแน่นอน นับว่าโชคดีมากที่เด็กหนุ่มไม่ได้เชื่อและเปิดประตูออกไป มีข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจว่า ที่จริงแล้วฮาจิชาคุซามะคือออนเรียว หรือจิตวิญญาณพยาบาทที่กลับมาหลอกหลอนโลกของคนเป็น เพราะแรงอาฆาตคนรัก เมื่อมันหวนกลับคืนมาก็จะมีพลังอำนาจและความน่ากลัวที่มากกว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นอย่างมาก อีกทั้งยังพร้อมที่จะทำอันตรายหรือฆ่าคนอีกด้วย ในตำนานของประเทศญี่ปุ่น มีการบันทึกเรื่องราวของเหล่าออนเรียวเอาไว้มากมาย โดยวิญญาณอาฆาตประเภทนี้ มักจะเป็นเพศหญิงมากกว่า และสิ่งที่ทำให้ออนเรียวและฮาจิชาคุซามะเหมือนกันเป็นอย่างมากคือ การที่ผีญี่ปุ่นทั้งสองตนนี้มีเส้นผมยาวสีดำ สวมชุดสีขาวทั้งตัว และความสามารถในการควบคุมจิตใจของเหยื่อ และเหยื่อมักจะเป็นเด็กๆ และการเลือกเหยื่อมักจะเป็นแบบสุ่ม เมื่อเลือกเหยื่อได้แล้ว ฮาจิชาคุซามะจะไม่ละความพยายามที่จะเอาชีวิต ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้ก็ระวังกันไว้ด้วยล่ะ เพราะฮาจิชาคุซามะหมายหัวคุณไว้แล้ว